สปิน เปิดแรกครับ เปิดหัวมาสวยๆครับมาหนึ่งตัว มาอีกครับ480ครับคนดู มาอีกครับ หวานเจี๊ยบ อย่างนั้นเลยครับผมมาดู เปิดแรกมันเปิดที่สวยมากเลยนะครับผม672 บาท เอาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่เกมมาจอง นั่นเองนะครับผมของค่าย AB นะครับผมก็ ทุน 3,000 นะวันนี้ก็มาดูนะจะได้กำไรหรือเปล่านะครับผมแต่ก่อนที่ไปเล่นกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับผมท่านผู้ชมไป ลุยกันนะครับผมดู เปิดแรกเลยซื้อเลยไหมคนดู เอาเลยไหม ขอลองดูแล้วกัน มาดิครับ ลุยซื้อเลยละกัน ไม่รู้รอดไม่รอดซื้อไปก่อน เราจะเริ่มที่8ฟรี เริ่มที่คูณ3ครับก็มีโอกาสที่จะได้แบบ ทุนคืนอยู่นะฮะเปิดแรกมา180 บาทครับผม แล้วยังไงโอเคครับผม270โอ้โห โอ้โหยังไง มาวายหนึ่งตัวโอ้ตัวจ่ายไม่เมเย็ดแค่ เกินไป มาแล้วครับดอกทานตะวันหรือเปล่าเขาเรียกน่าจะใช่แหละ โบ๊ะไปอีกแล้วคูณ12มาไหมโอ้โห เสียดายจัด ซื้อไปตั้ง 2,000 ดูทรงแล้วน่าจะขาดทุนยับยับ 378 บาทนะครับผมรางวัลใหญ่นะครับผมรอบสุดท้ายยังไง ปิดท้ายยังให้ โอ้โหเสียดาย ไม้มาอยู่ไกลเกินท่านผู้ชม ถ้าอยู่แถว2นี่ก็ยังพอมีโอกาส โอ้918 บาทเราซื้อไปเท่าไหร่ 2,200 จบแล้ว โอ้โหมันจบแล้วท่านผู้ชม ปั่นเบ็ด20แล้วกันนะครับผม ลุยเหลือ 1,600 ทุน 3,000 จะพลิกได้กำไรหรือเปล่าเนี่ย มาครับ ยังไงครับ แล้ววายอยู่ถูกที่ด้วยมาดิครับ ไหลสวย ไปกันเรื่อยๆครับผม ยังมีแบบโอกาสที่จะพลิกเกมได้มา ตราบใดที่เกมยังไหลดี ชิวๆ40 บาทครับผม คอมโบเดียวโอ้โห นั่นแหละวายหนึ่งตัวครับ ไม่มีตัวจ่ายซะด้วย มายังไงต่อเป้า ต่ออีกครับผม60โอ้โห แล้วยังไงครับผม scatter ขอให้ลง ลงไม่ลง ลงอ่ะเปล่า ลงไหมนะ มาไหม โอ้โหไม่ลงตัวเดียวเท่านั้น เสียดายจัดอ่ะ อือหือ อือหือไม่ลง ซื้อไป 1,500 ลองเสี่ยงดวงดูนะครับผม 1,500 บาทนี้ สุดท้ายแล้วนะถ้าไม่ได้เหลือ32 บาทสุดท้ายครับผมท่านผู้ชมก็ลองซื้อดูนะครับผม มา let's go เหมือนเดิมครับ เริ่มที่คูณ3 8 free spin เปิดแรกครับเปิดหัวมาสวยๆครับมา1ตัว มาอีกครับ480ครับคนดูมาอีกครับ หวานเจี๊ยบ อย่างนั้นเลยครับผมมาดูเปิดแรกเป็นเปิดที่สวยมากเลยนะครับผม672 บาท เอาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผม ไม่มีตัวจ่ายโอ้โห แล้วยังไงครับ เร็วเปรก อุ้ย ช่า630 บาท มาดิ รางวัลใหญ่ครับ มันต้องมาอยู่แล้วคนดู มันต้องมาอยู่แล้วคนดู สวยจัด คอมโบโคตรดี น่าจะได้เล่นยาวๆดูทรงแล้วท่านผู้ชม โอ้โหปิดท้ายกันไปนี่ครับผมได้กำไรมาแค่โอ้โห โอ้โห กำไรแค่180 บาท ซื้อแล้วไม่ได้อะไรวะเนี่ย 2,200 ตังค์ไม่ถึงต้องซื้ออีกรอบ ต้องซ้ำอีกรอบแต่ไม่รู้รอบนี้จะได้หรือเปล่านะ มาลุยกันต่อครับผม เปิดแรกครับผมยังไง เปิดแรกสวยตลอด เปิดแรกสวยตลอดครับ384 บาท เปิด2ว่ายังไง เปิด3ว่ายังไงมา เร็วเป็ก โอ้โห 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 อันนี้มันเริ่มไม่ใช่ละ หุยมีวายอยู่คนดู ยังไหลได้อีกมาไหม สาดได้คูณ12โบบาไปอุ้ยคูณยังน้อยอยู่ เสียดายอยู่นะเนี่ย โอ้โห เอายังไงฟรีในฟรีหรือเปล่าอุ้ย scatter อยู่ตรงนี้ เรียบร้อยดีครับรออะไรท่านผู้ชมโอ้โหจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้มา990ซื้อไป 1,500 ทำไมยิ่งซื้อยิ่งแบบยิ่งถอยวะเนี่ยคนดู เดี๋ยว bet หนักไปเลยคนดูวัดดวงนะฮะไม่แนะนำทำตามนะครับผมท่านผู้ชมมา ลุย เอาแล้วนะครับผม180 บาท เอาไป400ครับดอกนี้ เท่าไหร่นะ เบ็ดร้อยเบาๆมาอีก25 บาทครับผม มา200เอาอีกไหลมาอีก600โอ้โห หวานเจี๊ยบดิครับท่านผู้ชม มันต้องมาอยู่แล้วยิ่งเบ็ดหนัก เบ็ดหนักมันก็จ่ายหนักอยู่แล้วครับผมท่านผู้ชมมาเบ็ด300ถ้าจ่ายมันต้องจ่ายคุ้มดิวะคนดู แต่ทำไมเบ็ด300แล้วมันไม่เข้า มา225เฮ้บ ดอกนี้ไม่จ่าย เป็นไงหมดกันเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหเพราะความใจร้อน <laughs> ก็โอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะใครที่ ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมไป จัดให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ